ไม่ ข้าต้องอดทน ข้าจะถูกไล่ออกไม่ได้ฮั่วหวีเฮากัดฟันแน่น และเร่งฝีเท้าอีกครั้ง เพื่อประโยชน์ในการคลายความเหนื่อยล้าของเขา เขาจึงเปิดใช้งานพลังวิญญาณของเขา และปล่อยจิตจู่โจมที่พุ่งเข้าหาตัวเขาเอง ความเจ็บปวดที่รุนแรงในจิตใจของเขา ยังกระตุ้นการทำงานของร่างกาย และแน่นอนว่าความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอีกครั้งทำให้เขาแซงคนไม่กี่คนที่อยู่ด้านหลังสุดของกลุ่มได้ อาจารย์โจอี้ยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆ นางไม่สนใจนักเรียนที่วิ่งครบแล้ว ในทางกลับกัน นางจ้องมองไปที่นักเรียนที่ยังวิ่งไม่ครบ ในบรรดานักเรียนเหล่านั้น คนที่ดูเหนื่อยมากที่สุดคือฮั่วหวีเฮาเครื่องแบบของเขาที่เปียกโชกไปด้วยเหงื่อ ไม่ใช่เรื่องที่จะปลอมแปลงได้ แต่เขากัดฟันแน่น และพยายามอย่างสุดกำลัง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และฮั่วหวีเฮาพยายามวิ่งต่อไปอีก8รอบ ในเวลานี้เหลือเพียง5นาที จึงจะสิ้นสุดเวลาหนึ่งชั่วยาม นอกจากฮั่วหวีเฮาแล้ว ยังมีอีก7คนที่ยังวิ่งไม่เสร็จ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเหลือเพียง 3-5 รอบเท่านั้น และพวกเขาได้เริ่มใช้กำลังทั้งหมดเพื่อเพิ่มความเร็วแล้ว ยังมีโอกาสที่พวกเขาจะวิ่งได้ครบตามเวลาที่กำหนด แต่ฮั่วหวีเฮายังคงต้องวิ่งอีก 12 รอบ ในขณะนั้นจู่ๆร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาจากใจกลางของจัตุรัสสื่อไลเคอร์ มันเคลื่อนลงด้านหลังฮั่วหวีเฮาและตามทันเขาเพียงไม่กี่ก้าว หลังจากนั้นก็มีฉากที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงปรากฏขึ้น ปีกผีเสื้อสีน้ำเงินคู่หนึ่งได้กางออกจากด้านหลังของบุคคลที่ไล่ตามฮั่วหวีเฮาสีปลายปีกแต่ละข้างเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ระหว่างสีน้ำเงิน สีฟ้า และสีฟ้าอ่อน ขณะที่พื้นผิวของปีกแต่ละข้างคล้ายกับรัศมีรูปตัววีที่สว่างไสวซึ่งฝังอยู่ในท้องฟ้าสีคราม ซึ่งนำแสงสว่างมาสู่แดนมนุษย์ รูปร่างและสีของมันงดงามอย่างไร้ที่ติ การปรากฏตัวของปีกที่งดงามอย่างกระทันหัน สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน นักเรียนเกือบทุกคนไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ต่างก็อุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ ปีกคู่นั้นช่างงดงามมากจริงๆ พื้นผิวของมันคล้ายกับคลื่นสีขาวที่ซัดเข้าใส่มหาสมุทรสีฟ้า ลวดลายและสีของมันงดงามมาก พื้นผิวปีกทั้งหมดคล้ายกับรัศมีสว่างไสวที่ประดับอยู่บนท้องฟ้าสีคราม บางครั้งก็มีรัศมีสีน้ำเงิน บางครั้งก็เป็นสีฟ้าเหมือนท้องฟ้า บางครั้งก็เป็นสีฟ้าอ่อน ลวดลายของแสงสีขาวบนปีกทั้งสอง เหมือนไข่มุกที่ฝังอยู่ภายใน พวกมันส่องประกายระยิบระยับและมีเสน่ห์อย่างยิ่งแม้ว่าปีกจะเป็นเพียงแสงและเงาลวงตา แต่ภายใต้แสงแดดสาดส่อง มันก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ รู้สึกทึ่งและตื่นตระหนก แม้แต่โจอี้ ซึ่งเป็นอาจารย์ก็ยังรู้สึกเช่นเดียวกัน หลังจากที่ร่างนั้นปลดปล่อยปีกผีเสื้อ ร่างนั้นก็ติดอยู่กับฮั่วหวีเฮาจากด้านหลัง มันกอดฮั่วหวีเฮาจากใต้วงแขน และปีกบนหลังของมันก็เริ่มกระพืออย่างกระทันหัน แล้วพาพวกเขาทั้งสองขึ้นไปบนท้องฟ้าฮั่วหวีเฮาก็ตกใจเช่นกัน เขาหันกลับไปโดยไม่รู้ตัว เพียงเพื่อดูว่าเป็นใคร และทำให้เขาเห็นใบหน้าที่หล่อเหลาของหวังตง เจ้าเป็นอะไร ทำไมเจ้าไม่รีบหมุนเวียนพลังวิญญาณของเจ้าเพื่อให้ร่างกายของเจ้าเบาขึ้นขณะที่หวังตงพูดเขาก็กระพือปีกคู่สวยที่ด้านหลังและเร่งความเร็วขึ้นในทันใดจากนั้นเขาก็พาฮั่วหวีเฮาบินไปรอบๆจัตุรัสสื่อไหลเคอร์ด้วยความเร็วสูงฮั่วหวีเฮาตะลึงกับปีกคู่หนึ่งบนหลังของหวังตงมันงดงามมากงดงามมากจริงๆนี่คือวิญญาณยุทธของเขาอย่างนั้นหรือฮั่วหวีเฮายังสามารถสัมผัสได้ว่าลวดลายรูปตัววีบนปีกของหวังตงที่ดูดซับความอบอุ่นของแสงแดดโดยไม่ต้องเอ่ยถึงสิ่งเหล่านี้มีเพียงวิญญาณยุทธที่สามารถบินได้เท่านั้นที่ดำรงอยู่อย่างแข็งแกร่งนอกจากนี้ยังมีคำพูดในโลกแห่งธรรมชาติว่าวิญญาณยุทธที่สวยงามมักแข็งแกร่งอยู่เสมอดวงตาของอาจารย์โจอี้ปรากฏร่องรอยของความพึงพอใจและประหลาดใจและนางพูดกับตัวเองว่าเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสงอย่างนั้นหรือวิญญาณยุทธที่สวยงามที่สุดในแผ่นดินดีดีมากอย่างน้อยก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำให้ข้าผิดหวังความเร็วในการบินของหวังตงนั้นเร็วมากด้วยความเร็วของเขาการวิ่ง12รอบให้เสร็จภายใน5นาทีไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปทั้งสองลงสู่พื้นดินพร้อมกันหลังจากวิ่งรอบสุดท้ายของฮั่วหวีเฮาพวกเขาหยุดไม่ได้ทำให้สะดุดไปจังหวะหนึ่งฮั่วหวีเฮารีบหันกลับมาและกอดไหล่ของหวังตงแต่เขากลับล้มลงทำให้หวังตงล้มลงบนตัวเขาแม้ว่าการฝึกฝนของหวังตงจะไม่ถือว่าอ่อนแอในหมู่เพื่อนฝูงแต่เขาเป็นเพียงเด็กเท่านั้นเขาบินไปพร้อมกับฮั่วหวีเฮาในระยะทางกว่า 3,000 เมตรและพลังวิญญาณของเขาก็ถูกผ่านไปเล็กน้อยทันทีที่เขาล่อนลงปีกอันวาววับบนหลังของเขาก็ถูกดึงกลับเข้าไปในร่างกายและใบหน้าของเขาก็ซีดลงฮั่วหวีเฮาถูกทับอยู่ภายใต้ร่างของหวังตงแต่กลับมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาขอบคุณคราวที่แล้วข้าทับเจ้าคราวนี้เป็นเจ้าที่ทับข้าหวังตงลุกขึ้นด้วยท่าทางรังเกียจจะโง่เจ้าคิดว่าข้าอยากอยู่บนตัวเจ้านักหรือไงฮั่วหวีเฮาไม่ได้โกรธที่หวังตงพูดเช่นนั้นเขาลุกขึ้นและหอบหายใจอย่างหนักพร้อมกับยกนิ้วโป้งให้หวังตงหวังตงตกตะลึงคู่หนึ่งก่อนที่เขาจะพยักหน้าและยกนิ้วโป้งแต่นิ้วโป้งของฮั่วหวีเฮาแทนคำตอบหลังจากนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขาความขุ่นเคืองก่อนหน้านี้ของพวกเขาได้หายไปอย่างสมบูรณ์แล้วในขณะนี้นักเรียนทุกคนวิ่งครบ100 รอบภายในเวลาที่กำหนดกำลังยืนอยู่กลางจัตุรัสสื่อไลเคอร์และพักผ่อนตามอัธยาศัยอาจารย์โจอี้หันไปทางนักเรียนด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกและพูดอย่างเฉยเมยว่าคนที่ข้าเรียกชื่อก้าวออกมาข้างหน้าเฉิงเฉิงซิวเจียนหลาถังเต้าช่างกวนเฉินเทียนหลินเจ๋ออี้จูเก๋ออินไท่หลงถังหลิงและอินเซียวเพียวนางเรียกนักเรียนทั้งหมด9คนเห็นได้ชัดว่านักเรียนไม่คิดว่า อาจารย์โจอี้จะสามารถเรียกชื่อพวกเขาทั้ง9คนได้โดยที่พวกเขาไม่ต้องแนะนำตัวเองนักเรียนที่ถูกเรียกก้าวออกมาช้าๆแล้วเดินไปข้างหน้าอาจารย์โจอี้พูดอย่างเฉยเมยว่าเจ้าทั้ง9คนกลับไปเก็บสัมภาระและออกจากโรงเรียนได้นับจากนี้ไปเจ้าจะไม่ใช่นักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเค่ออีกต่อไปฮะนักเรียน9คนที่ยังเหน็ดเหนื่อยจากการวิ่งประหลาดใจในทันทีขณะที่นักเรียนคนอื่นๆเกิดความโกลาหลอาจารย์ทำไมครับชายหนุ่มร่างสูงที่ชื่อไท่หลงก้าวไปข้างหน้าด้วยใบหน้าที่โกรธจัดในบรรดานักเรียนที่วิ่งครบ100รอบเขาอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มแรกและเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มคนแรกที่วิ่งเสร็จอาจารย์โจอี้ตอบอย่างเย็นชาว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่ต้องการนักเรียนที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมหากเราปลูกฝังคนเช่นเจ้าซึ่งมีความแข็งแกร่งแต่ไม่มีทัศนคติที่ดีและซื่อตรงสิ่งเดียวที่เจ้าจะนำมาสู่อาณาจักรใดๆก็คือภัยพิบัติไท่หลงเจ้าพูดว่าเมื่อครู่เจ้าวิ่งครบ100รอบแล้วอย่างนั้นหรือไท่หลงกล่าวยืนยันแน่นอนข้าวิ่งครบแล้วอาจารย์โจอี้หัวเราะวิ่งครบแล้วอย่างนั้นหรือหากข้าจำไม่ผิดตอนที่ทุกคนเริ่มวิ่งเจ้าเดินอย่างไม่รีบร้อนถึง2รอบเพราะข้ายังไม่ได้มาที่จัตุรัสสื่อไหลเคอร์และเจ้าก็เริ่มวิ่งเมื่อกลุ่มผู้นำวิ่งในรอบที่5ดังนั้นเจ้าวิ่งไม่ครบ100รอบแต่แค่97รอบเท่านั้นข้าเชื่อว่าข้าไม่ใช่คนเดียวที่เห็นความเกียจคร้านของเจ้าในตอนแรกข้าใบหน้าของไท่หลงแดงก่ำทันทีเขาไม่เคยคิดว่าอาจารย์โจอี้ซึ่งไม่ได้มาที่สนามในตอนแรกจะเปิดเผยกลอุบายของเขาราวกับว่านางได้เห็นมันด้วยตัวเองถึงแม้ข้าจะวิ่งช้าไป 2-3 รอบแต่ท่านก็ไม่สามารถไล่ข้าออกได้อาจารย์โจอี้พ่นลมอย่างรังเกียจเมื่อครู่ข้าได้อธิบายเหตุผลที่ข้าไล่เจ้าออกไปแล้วเจ้าไม่สมควรเป็นนักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เก็บของแล้วออกไปซะท่านไท่หลงตะลึงงันในความเป็นจริงด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาสามารถวิ่ง100รอบได้โดยไม่มีปัญหาใดๆการฝึกฝนของเขาก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในนักเรียนที่ดีที่สุดในชั้นเรียนที่หนึ่งแต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะถูกไล่ออกแบบนี้อาจารย์โจอี้มองไปที่นักเรียนคนอื่นๆและพูดอย่างเฉยเมยว่าแม้ว่าข้าจะอารมณ์ร้ายแต่ข้าก็รักษาคำพูดเสมอทั้ง9คนที่ข้าเรียกใช้กลโกงในการวิ่งในระหว่างการวิ่งและวิ่งไม่ครบ100รอบหากเจ้าไม่พอใจเจ้าสามารถไปร้องเรียนกับฝ่ายบริหารการศึกษาได้แต่ตอนนี้เจ้าออกไปได้แล้วอาจารย์โจข้าไม่ยอมรับสิ่งนี้เขาเองก็วิ่งได้ไม่ครบ100รอบเขาทำมันได้เพราะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นแล้วทำไมเขาถึงไม่ถูกไล่ออกนักเรียนที่ถูกไล่ออกอีกคนชื่อหลินเจ๋ออี้พูดอย่างโกรธเคืองพร้อมกับชี้ไปทางที่ฮั่วหวีเฮา อาจารย์โจอี้หัวเราะเจ้าไม่ยอมรับอย่างนั้นหรือเขาชื่อฮั่วหวีเฮาและหากเขายังวิ่งไม่ครบ100 รอบเขาก็จะยืนอยู่ในกลุ่มพวกเจ้าและสิ่งที่ข้าพูดจะไม่เปลี่ยนแปลงเขาวิ่งครบ100 รอบข้าไม่เคยพูดว่าการช่วยเหลือจากผู้อื่นเป็นสิ่งต้องห้ามหวังตงเต็มใจช่วยเขาถ้าหากมีคนเต็มใจช่วยเจ้าตอนที่เจ้าวิ่งนั้นก็นับว่าดีแต่ไม่มีใครช่วยเจ้านี่ข้าไม่ได้สนใจวิธีการแต่ดูที่ผลลัพธ์เท่านั้นและผลที่ได้คือฮั่วหวีเฮาวิ่งครบ100 รอบขณะที่เจ้าทำไม่ได้ออกไปจากที่นี่ซะหากเจ้าทำให้ข้าโกรธข้าจะทำลายวิญญาณยุทธของเจ้าให้สิ้นภายใต้พลังอันทรงอำนาจของอาจารย์โจอี้นักเรียนทั้ง9คนที่ถูกเรียกออกมาไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเดินจากไปอย่างสิ้นหวังเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้เก็บสัมภาระแต่กลับตรงไปยังฝ่ายบริหารการศึกษาเพื่อยื่นเรื่องร้องเรียนนี่เป็นเพียงวันแรกของการเรียนเท่านั้นพวกเขาจะยอมรับสิ่งนี้ได้อย่างไรเหงื่อบนร่างกายของฮั่วหวีเฮาเพิ่มมากขึ้นในขณะที่เขาเฝ้าดูอาจารย์โจอี้ขับไล่นักเรียนทั้ง9คนอย่างเป็นกลางมันคงแปลกไม่น้อยหากเขาไม่รู้สึกประหม่าเลยถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของหวังตงเขาคงจะยืนอยู่กับคนพวกนั้นเมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองไปที่หวังตงอย่างซาบซึ้งสีหน้าของนักเรียนที่เหลือก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆขนาดมองไปที่อาจารย์โจอี้ผ่านไปเพียงหนึ่งชั่วยามแต่อาจารย์โจอี้ได้สร้างอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือชั้นเรียนที่หนึ่งของนางแล้วกลับไปที่หอพักและเปลี่ยนเสื้อผ้าของเจ้าแล้วกลับไปที่ห้องเรียนข้าจะให้เวลาเจ้า15 นาทีทันทีที่นางพูดจบอาจารย์โจอี้ก็หันหลังกลับและมุ่งหน้ากลับไปที่ห้องเรียนคราวนี้ไม่มีใครกล้าเสียเวลาพวกเขารีบแยกย้ายกันซึ่งเกือบทั้งหมดได้วิ่งกลับไปที่หอพักของพวกเขาอย่างรวดเร็วหญิงชราคนนั้นโหดร้ายเกินไปหวังตงพูดขึ้นขณะที่รีบวิ่งกลับไปที่หอพักพร้อมกับฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาหันกลับมาและพูดว่าขอบคุณถ้าไม่ใช่พ่อเจ้าข้าคงจะหวังตงถอนหายใจและกล่าวว่าไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกหากไม่ใช่เพราะการต่อสู้ของเราเจ้าก็คงทำมันได้ด้วยตัวเองเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนเถอะข้าไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นฮั่วหวีเฮาตกตะลึงไปครู่หนึ่งไม่อยากเปลี่ยนด้วยกันเพื่อประหยัดเวลาหรือหวังตงตอบว่าเจ้าลืมเกี่ยวกับกฎ5ข้อที่ข้าบอกเจ้าเมื่อวันก่อนแล้วหรือข้าไม่ชอบดูรูปร่างของคนอื่นมันทำให้ข้าขนลุกเร็วเข้าฮั่วหวีเฮาไม่ได้ตอบกลับเขารีบกลับไปที่ห้องของพวกเขาและถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนเหงื่อออกจากนั้นเขาก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดร่างกายก่อนจะเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนอีกชุดหนึ่งเขาต้องรอจนกว่าจะเลิกเรียนจึงจะสามารถทำความสะอาดร่างกายที่สกปรกได้เมื่อเขาออกจากห้องก็ถึงคราวของหวังตงที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าของเขาในขณะนั้นฮั่วหวีเฮารู้สึกหายใจติดขัดเล็กน้อย จู่ๆปีกคู่หนึ่งที่ปรากฏบนแผ่นหลังของหวังตงได้ปรากฏขึ้นในใจของเขาอีกครั้งโดยไม่รู้ตัวมันงดงามมากงดงามมากจริงๆวิญญาณยุทธนั้นคืออะไรคนอื่นคงไม่ได้สังเกตอะไรแต่ฮั่วหวีเฮ่าเห็นชัดเจนว่าตอนที่หวังตงปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเขาวงแหวนวิญญาณของเขาก็ปรากฏขึ้นด้วยเช่นกันเขามีวงแหวนวิญญาณสองวงอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากกว่านั้นก็คือวงแหวนวิญญาณของหวังตงซึ่งมันมีทั้งวงแหวนวิญญาณสีเหลืองและสีม่วงซึ่งหมายความว่าวงแหวนวิญญาณที่สองของเขามีอายุ 1,000 ปีสิ่งนี้อยู่นอกเหนือความสามารถของวิญญาจารย์ทั่วไปไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาดูหยิ่งผยองเขามีความสามารถที่ทำเช่นนั้นได้จริงๆเมื่อเขาเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของเขากับของหวังตงเขาก็อ่อนแอกว่าหวังตงมากจริงๆขณะที่เขาไต่ตองเรื่องนี้หวังตงก็ออกมาจากห้องแล้วหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ทั้งสองไม่กล้าเสียเวลาและรีบกลับไปที่ห้องเรียนโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้อาจารย์โจอี้ให้เวลาพวกเขา15 นาทีในการเปลี่ยนชุดแต่ในความเป็นจริงแม้แต่คนที่ช้าที่สุดก็ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีและนักเรียนทุกคนก็นั่งอยู่ในห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดวงตาของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความกลัวเมื่อมองไปยังที่นั่งว่างเปล่าทั้ง9ทุกคนในตอนนี้เคยได้ยินวลีที่ว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เข้ายากแต่ออกง่ายแต่พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงวิกฤตครั้งใหญ่เมื่อมันเกิดขึ้นตรงหน้าพวกเขาและไม่มีใครกล้าแม้แต่จะใช้กลโกงอีกต่อไปเมื่อถึงนาทีที่ 15 อาจารย์โจอี้ก็เดินเข้ามาในห้องเรียนอย่างตรงเวลาเมื่อนางเห็นว่านักเรียนทั้ง 91 คนอยู่พร้อมหน้านางก็พยักหน้าและกล่าวว่าเราจะเริ่มเรียนกันเลยโดยรวมแล้วการทดสอบของเจ้าก่อนหน้านี้เป็นที่น่าพอใจพวกเจ้าส่วนใหญ่สามารถทำการทดสอบการวิ่งได้สำเร็จฮั่วหวีเฮ่ายืนขึ้นอาจารย์โจฮั่วหวีเฮ่าลุกขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับเหยียดหลังตรงอาจารย์โจอี้พูดอย่างเย็นชาว่ารายงานระดับพลังวิญญาณของเจ้าครับพลังวิญญาณของข้าอยู่ที่ระดับ 11ฮั่วหวีเฮ่าพูดด้วยความเคารพตั้งแต่อาจารย์โจอี้เรียกชื่อพวกเขาก่อนหน้านี้แม้ว่านางจะดูไร้เหตุผลแต่อันที่จริงอาจารย์โจรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีบางทีเขาอาจจะไม่สามารถปิดบังการฝึกฝนของเขาจากนางได้ด้วยซ้ำหลังจากได้ยินคำว่าระดับ 11 ท่าทางที่สงสัยก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้านักเรียนทุกคนในชั้นเรียนหวังตงยกมือปิดตาของเขาทันทีน่าอายมันน่าอายมากจริงๆด้วยระดับการฝึกฝนของเขากลับแพ้ให้กับคนที่อยู่ระดับ 11 เดี๋ยวก่อนนะพลังวิญญาณของเขาจะอยู่ระดับ 11 ได้อย่างไรเกณฑ์การรับสมัครเข้าโรงเรียนสื่อไลเคอร์คือระดับ 15 ไม่ใช่หรือเมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้หวังตงก็อดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมองฮั่วหวีเฮ่าด้วยความสงสัยถูกต้องพลังวิญญาณของเขาอยู่ที่ระดับ 11 เท่านั้น ข้ารู้ว่าพวกเจ้าสงสัยว่าทำไมเขาถึงสามารถผ่านการประเมินของโรงเรียนและสามารถเป็นนักเรียนใหม่ได้ข้าจะตอบคำถามนี้เพียงครั้งเดียวและคงไม่มีใครสามารถถามเขาได้ในอนาคตเว้นแต่เขาจะถูกไล่ออกเป็นนักเรียนที่ได้รับเชิญพิเศษจากโรงเรียนและเขาไม่จำเป็นต้องผ่านการประเมินใดๆแต่นี่เป็นข้อยกเว้นเดียวสำหรับนักเรียนที่ได้รับเชิญพิเศษหากเขาไม่สามารถฝึกฝนตามที่ได้รับมอบหมายจากโรงเรียนได้สำเร็จเขาก็จะถูกไล่ออกเช่นกันเอาละฮั่วหวีเฮานั่งลงขอบคุณครับอาจารย์ขณะที่ฮั่วหวีเฮานั่งลงเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจคำพูดของอาจารย์โจเป็นการปกป้องเขาอย่างชัดเจนด้วยการอธิบายสถานการณ์การลงทะเบียนของเขาอย่างชัดเจนแม้ว่าเขาจะมีระดับพลังวิญญาณไม่เพียงพอแต่ก็คงไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ในอนาคตอาจารย์โจดูเหมือนจะไม่สนใจปฏิกิริยาของนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้นางหันกลับไปและเขียนอักษรสองตัวบนกระดานดำคือคำว่าโจมตีและป้องกันหลังจากเขียนอักขระสองคำบนกระดานดำแล้วนางก็หันกลับไปมองหน้านักเรียนอีกครั้งข้ารู้สึกว่าพวกเจ้าส่วนใหญ่ไม่พอใจที่ข้าลงโทษเจ้าก่อนหน้านี้รวมถึงการไล่9คนนั้นออกไปเจ้าแค่ไม่กล้าแสดงออกมาเพราะแรงกดดันของข้าและข้าไม่จำเป็นต้องอธิบายให้เจ้าฟังคนที่ฉลาดจะเข้าใจเหตุผลของข้าได้เองในอนาคตส่วนพวกโง่เง่าที่ไม่เข้าใจก็ปล่อยให้ไม่เข้าใจต่อไปมาเริ่มเรียนกันเถอะพวกเจ้าทุกคนควรจำคำสองคำที่ข้าเพิ่งเขียนบนกระดานดำไว้ให้ดีนั่นคือคำว่าโจมตีและป้องกันสำหรับบทเรียนแรกของเราวันนี้ข้าจะบอกเจ้าถึงวิธีการโจมตีและป้องกันสำหรับวิญญาจารย์ตั้งแต่สมัยโบราณวิญญาจารย์ของเราถูกแบ่งออกเป็นสายต่างๆมากมายโดยอิงจากวิญญาณยุทธโดยกำเนิดของเราเช่นสายโจมตีสายโจมตีว่องไวสายช่วยเหลือสายอาหารสายควบคุมสายป้องกันและอื่นๆวิญญาจารย์บางคนพัฒนาความสามารถของพวกเขาไปสู่จุดสูงสุดในทิศทางเดียวในขณะที่คนอื่นๆพัฒนาความสามารถของพวกเขาอย่างสมดุลด้วยวิธีการฝึกฝนที่หลากหลายซึ่งมีวิธีการฝึกฝนที่แตกต่างกันหวังตงตอบข้าทีว่าจากสายต่างๆของวิญญาจารย์วิญญาจารย์สายใดมีการโจมตีดีที่สุดและสายใดมีแนวโน้มไปทางการป้องกันและการช่วยเหลือหรือสนับสนุนขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ